เออสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านโอ้ยนะครับเนาะถึงกับอึ้งเลยนะครับ วันนี้เนาะคำพูดของนางนะครับเนาะ หลายหลายคนก็คิดไม่ถึงหรอกนะว่าจะพูดแบบนี้ แล้วก็ทางด้านฝั่งของมันด้วยทีนี้ ก็จะมีการแตกกันเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องนะ อ่าก็จะมีการแตกกันเกิดขึ้นแล้วครับทีนี้ นะแตกแน่นอนแหละครับ เอฟ ซี หายแน่นอนเป็นฝักเป็นฝ่ายแน่นอนครับตอนนี้ นะ แทนที่นะครับแทนที่จะให้อะไรครับให้คนสงสารคนเมตตาไม่เลยครับทีนี้ ไม่ นะครับ อ่าผลักมิตร
โอ้ยมาจะใส่อีกเนาะอันนี้เนาะ
อ่าผลักมิตรให้เป็นศัตรูอีกพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่ามันเป็นแบบนั้นไง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> แล้ววันที่สองนะครับก็จะมีคนเข้ากรงขังอีกนะครับวันที่สองกันยานะไม่รู้ว่าเป็นใครนะ คดีป่าสงวนอีกครับพี่น้องนะ เออเจ้าของรีสอร์ทจะมาให้กำลังใจอีกหรือเปล่านะ
ใช่ใช่ช่องอื่นเขาสมัครเป็นหลักพันนะคะแล้วแต่แล้วแต่เจ้าของช่องเขาจะตั้งเด้อในเรื่องขอ่
เออนะครับพี่น้องเอฟ ซีนะ เออใช
งสิบเก้าบาทหรือ
ได้
อ่าห้าสิบบาทร้อยบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่เจ้าของช่องจะตั้ง
เออ มันเป็นแบบนั้นไงนะครับพี่น้อง เอฟซี
แล้วก็มาว่าว่ามาเรียร้ายเหรอ
เหมือนเหมือนพูดพูดเหมือนเขาออกมาเรี่ยรายเงินทีนี้
อันนี้มันเป็นมัน
สิบเก้าสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทสิบเก้าบาท
มันเป็นรายได้ที่พึงจะได้ในในส่วนนี่
ใช
้
นะครับพี่น้อง เอฟ ซีนะ
เออ
แต่ตัวเองขอทานไม่ออกมาพูดเนาะ ขอทานเรื่องอะไรปองยงปองเยี่ยมประตูหน้าต่าง นะครับไม่พูดเลย นะครับเนาะแค่เงินสิบเก้าบาท เออก็แล้วแต่เขา เอฟ ซี เขาใครชอบเขาก็ไปสนับสนุนใช่ไหมล่ะ
ใช่
นะ เขาก็ไม่ได้บีบคอนี่เขาไม่ได้บังคับว่ามึงบ่ให้กูมึงตายเด้อบ่แม่นจังเม็ดเลย
เขาพอใจเขาก็สมัครเป็นสมาชิก
เออ ใช่เขาพอใจก็ก็สมัครเองเขาแค่บอกว่าอันนี้นะผมเปิดเพจนะนี่นะคนละสิบเก้าบาทนะ
ใครจะเป็นสมาชิกอาจจะได้สิทธิพิเศษ
เออ ใครจะเป็นสมาชิก ใช
อาจจะได้ดูคลิปก่อนเพื่อนหรือว่าอาจจะมีของขวัญแบบอ่าพอสิ้นปีมาจะมีของขวัญคืนให้อะไรมันก็แล้วแต่ช่องนะไอ้ตรงเนี้ย
่ อ่า ใช่มันก็แล้วแต่ช่องไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม แล้วทีนี้ครับยิ่งหนักกว่านี้อีกทีนี้ อ่าเมื่อป้าออกมาพูดแบบนี้แม่นางเอกออกมาพูดแบบนี้แล้วโอ้ยครับยิ่งดิ้นกว่าเก่าทีนี้ว่าจะสู้ไม่ถอยขายของสู้
คือใจ
เทหมดหน้าตัก
คือใจคืออยากให้รับสารภาพ
อ่าคือใจอยากให้เขารับสารภาพ
มันจะได้จบไง
นี่นะคะตอนนี้นะคะเงินก็ยังไม่ได้ค่ะเงินเยียวยาค่ะ ยังไม่ได้สักบาทค่ะ นะ เออ
มีแต่ได้กับได้ค่าปลอบใจได้อะไรจาก
อืม มีแต่
เอฟ ซีเล็กๆน้อยๆ
ค่าปลอบใจนะคะจาก เอฟ ซี นะคะเนาะ อันดับแรกต้นๆคือนะคะพี่น้องของหนูค่ะนะ พี่น้องของหนูนะคะไม่ใช่พี่หัวแดงนะคะนะ พี่หัวแดงไม่รู้หายหัวไปไหนแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ว่า
มีนี่เนี่ยเอฟ
โอ้ยตายแล้ว
ซีกำลังพูดถึงเรื่องข่าวข่าวข่าวลข่าวลอยมา
<coughs> ฮะ
ว่ามีการแทงกันในเรือนจำว่าสันเด
หืม
มีมี
อะไรนะ
มีลุงอยู่ด้วยว่าซาน
อะไรนะ
โอ้ยมันแมนอยู่บ่
ลุงพลอยู่ในช่วงกักตัวไม่โดนหรอกเหรอค่ะข่าวลือมามั่วๆเหรอ
ข่าวลือ
โอ
ถ้ามัน้มีอะไรมันก็ต้อง
ตายแล้ว โอ
ข่าวจากไหนคะ
้มีอะไรนะ
ข่าวจาก
มีการแทงกันบอกข่าวมาจากไหนครับพี่น้อง เอฟซี
สื่อเหรอสื่อหลักเหรอ
มาจากสื่อหลักบอกหรือเป็นเพจหรือเป็นอะไรหรือเปล่ามั่วหรือเปล่านะ โอ้ว่ามีการแทงกันอยู่ในเรือนจำบอกทีนี้โอ้บางช่องก็บางเพจก็บอกว่าอะไร บอกว่าพ่อพระเอกโดนซ้อม อืม นะ โดนทำร้ายโดนส้นตีนแบบนี้โดนสันแข้งแบบนี้ไง นะครับนะเพื่อจะออกมาให้ เอฟ ซี ของเราเนี่ยไม่สบายใจเห็นไหม
บางบางคนก็บอกว่าเอ่อ
อืม
โดนระเบิด
ใช่
ไข่อะไรพวกเนี้ยเออ
ใช่
ก็ว่าไป
นั่นไง
ล่ะ
พูดมั่วไปทีนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ อ่า ก็ช่องใครช่องมันก็สมัคร สมาชิกกันได้ เดี๋ยวนี้เออใช่ไหมพี่มิโยรา
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าอันการที่
ข่าวมั่วข่าวไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมอืม
การที่เอ่อสมัครสมาชิกช่องนี้เป็นการเรี่ยรายเงิน
อืมตายแล้ว
หากินกับเขา โอ
โอ้
ยคอยละว่า
้
อันเจ้าของรีสอร์ทนั่นคือสิเจ็บใจคือสิปวดร้าวขนาดเนาะ <laughs> อย่างนี้นั่นแบบนี้เนาะทำดีด้วยทุกอย่างนะแม้พูดถึงน่ะ
เออ ใช่ ขนาดไปสู้ป้ายน้ำบัดนี้
อืมให้กำลังใจแบบเต็มที่เนาะ
เออให้กำลังใจเต็มที่บอกว่าเขาไปหิวเสง โอ้ยตายเลยประสร้างเว้าสร้างว่าเด้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี คือเอาเด้อ ผู้จิบคือฝ่ามือ บ้องหูปิ้งเลยล่ะ
ทางเฮามีแต่ขอบคุณเด้ถ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซีนะฮะ
อืมอันนี้มาบ่
<coughs> ใช่ ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะออกมาพูดแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ นะครับเป็นไหมล่ะ น่าแม่นางเอกก็ลั่นแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พูดแล้วนะครับนะ ไม่ยอมไม่ถอยไม่มีหนี สู้มีอะไรก็ขาย บันเทิงล่ะครับพี่น้องทีนี้ นะ
<laughs> หมดก็หาใหม่อืม
อ่า หมดก็หาใหม่ทีนี้ครับพี่น้อง เขาหาของมาขายเพื่อจะเตรียมเงินไปสู่สู้คดีเห็นไหมล่ะ อันนี้เขาพูดเองนะผมไม่ได้พูดเองนะนี่ อืมแม่นางเอกพูดเองนะครับไม่ยอมไม่ถอยไม่หนี นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ คนบางคนยิ่งจะดิ้นแล้วครับทีนี้อืมนะ เผลอๆไม่ได้สักบาทเลยทีนี้ ใช่ดูถูกน้ำใจเขาไปทั่วพี่ อืมดูถูกน้ำใจคนไง
ก็นี่ไง
ก็นี่ไงครับ เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี เขายิ่งจะถอยออกเยอะทีนี้
ข่อยก็ว่า เอาเว้านิทานซะก่อน
อืมเอาดันๆนะครับแปดร้อยไลค์
ขอเว้านิทานนิดจังหน่อย
อืม
ข่อยก็ว่า ผู้ที่ได้รับชัยชนะ น่าจะมีคนมาแสดงแห่แห่นแสดงความยินดีจัดงานแบบ
ใช <coughs>
เนาะให้ให้กำลังใจแบบ นะ
เมื่อนั้น
ล้นหลามนะ
เมื่อนั้นสู้บ้านเบิดมี่ครับสามคน
<laughs> อันนี้คือ
<laughs> สามคน
คือเกิดอะไรขึ้นเราไม่ใช่ว่าดูถูกดูแคลนนะแต่ว่าไอ
ฮะ อืม
ในเรื่องของตุ๊กตาน่ะเราเห็นอกเห็นใจเออถ้าเขาคิดว่าเขาได้รับความยุติธรรมเราก็เออตามนั้นเนาะแต่ว่าในส่วนที่อันไม่มีคนไปแสดงความยินดีอะไรมากมายมันเกิดจากพฤติกรรมของเจ้าของตุ๊กตา
ใช่ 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 เกิดจากพฤติกรรมของเจ้าของตุ๊กตา
อืม
เพราะอะไรเขาเขา
ทั้งทั้งที่เรื่องนี้นะอันที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเห็นอกเห็นใจและสังคมน่ะสังคมไทยอ่ะเป็นสังคมที่เอ่อ
ใช่
เขาเรียกว่าสังคม สงสารคนน่ะเนาะเออขี้สงสารน่ะนะอืมถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันมันมันจะต้องเป็นอะไรที่ไปเห็นอกเห็นใจทางผู้เสียเส้นเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่อันนี้ <laughs> ไม่เห็นโมเมนต์นั้นนะไม่เห็นโมเมนต์นั้นนะ แค่กระพือข่าวแค่ว่าเออ ตอนนี้ก็คือเอ่อมีบทลงโทษของอีกฝั่งหนึ่งแต่
ใช่
กลับกลายเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ได้กำลังใจจากสังคมมากกว่า
ใช่
เนี่ยถ้ามึงฉลาดพอมึงต้องคิดได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นั่นไง
อืม
มันคิดบ่ได้
คืออะไร
บ่ได้ ชั่วเท่าตาย นะครับ คิดไม่ได้หรอกคนวันนี้คิดไม่ได้หลงตัวเองไงครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลงตัวเอง นะ มีแต่หาว่าคนไปเกาะไปกินกับมันไปหาแสงกับมัน
<laughs> อืม
ก้านมะยมก็ไปหาแสงกับมัน อยากมีแสง โอ้ยตายแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเห็นไหมล่ะ
เอาไปเอา